สวัสดีค่ะ บุ๋ม ปนัดดา ตอบทุกดราม่า สร้างภาพฮุบเงินบริจาคน้ำท่วม บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีวันนี้อุ้มท้องลูก เจ็ด เดือน มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม พร้อมขอเคลียร์ทุกปมดราม่าฮุบเงินบริจาคผ่านทางรายการ คุยแซ่บโชว์ เมื่อคืนอยู่เชียงใหม่บินกลับมาเพื่ออัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม ตอนนี้เชียงรายอยู่ในช่วงฟื้นฟูที่หนักและทำไมยังต้องทำกันอยู่ ถ้าใครทราบข่าวจะมีน้ำท่วมครั้งที่สอง เลนเอาออกนอกบ้านไปแล้วเราเคลียร์กันไปแล้ว มันกลับมาใหม่พร้อมดินใหม่ ก็ต้องนั่งเคลียร์กันใหม่ ต้องช่วยฟื้นฟู แล้วไม่สามารถทำครัวได้ เพราะบ้านเขายังไม่สะอาด ต้องทำโรงครัวให้เขาอยู่ ส่วนเชียงใหม่ล่าสุดสถานการณ์ค่อนข้างจะรุนแรงเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้มาพร้อมเลน น้ำถึงระดับอกระดับหัวเลย แล้วมีผู้ป่วย คนแก่ คนชรา ติดอยู่ในบ้านเยอะมาก หลายบ้านไม่ได้กินข้าว สองถึงสาม วัน เพราะน้ำแรงจริงๆ ตอนแรกแม่ครัวที่บุ๋มไป set up ทำโรงครัวตรงดอยสุเทพ ตอนแรกแม่ครัวบอกว่า สี่ร้อย แต่บุ๋มบอกว่าไม่พออาหาร สี่ร้อย กล่องไม่พอให้เชื่อบุ๋ม แล้วมันก็ไม่พอจริงๆ บุ๋มก็ประกาศหาอาสาสมัคร หาโน่นนี่จนเราทำได้ สองถึงสามพัน กล่อง เมื่อวานวันแรกไม่พอเราก็ต้องทำต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่ได้พักเพราะบุ๋มต้องรับเรื่องว่าตรงนี้ต้องอพยพคน ตรงนี้หมาแมวติดอยู่ไหนจะเป็นเรื่องอาหาร ล่าสุดมีเรื่องเรือล่มอีก แล้วเสียชีวิตด้วย เราต้องไปกู้ตรงนั้นด้วย ทีมเรือของบุ๋มตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน แปด ทีม สิบ กว่าลำ อยู่กระจายพื้นที่ทั่วเชียงใหม่ โรงครัวตอนนี้ปาไป สามถึงสี่ โรงครัวใหญ่ที่ช่วยในการดูแลพี่น้องประชาชน พยายามบริหารงานเต็มที่พูดตรงๆ ก็หนักหน่วงหลายจุด ช่วยมาหลายปีมากน้ำท่วมปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเลยไหม กับการออกไปช่วยคน บุ๋มทำมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ นั่นก็หนักหนักทุกบ้านเลย เมื่อสองปีที่แล้วท้องอาเล็กก็ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมเช่นกัน แต่ครั้งนี้มันหนักตรงนี้ มันมาพร้อมโคลน มาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจังหวัดต่อหนึ่งจังหวัด แรงคือน้ำป่า คนไม่สามารถสัญจรได้ง่ายๆ เราไม่สามารถเอาคนแก่ออกมาได้ แล้วทำงานกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ หน้างานอันตรายมาก เราต้องคำนวณ เช่น การเข้าไปช่วยใครสักคนอพยพออกมา ถ้าน้ำแรงเหมือนน้ำป่าบางที เราไปถึงตัวเขาแล้ว เอาขึ้นเรือ ถ้าเกิดเรือล่มขึ้นมา อย่างกู้ภัย ยังรู้จักเซฟตัวเองได้บ้าง แต่ชาวบ้านล่ะ คนแก่ล่ะ ผู้ป่วยล่ะ คนท้องล่ะ จะทำยังไง มันก็ไม่คุ้ม เราถึงบอกว่าถ้าจะคลอดก็ต้องคลอดในบ้าน เอาทีมไปคลอดในบ้านไม่สามารถพาออกมาได้ เห็นว่าน้ำท่วมครั้งนี้เจอเคสคนเสียชีวิตจมอยู่ใต้โคลน ตัวพี่ไม่ได้เจอเอง แต่ทีมกู้ภัยเขาไปเจอ ทีมรถตักเขาไปเจอ แต่เขาจมอยู่ใต้โคลนเลย อารมณ์เหมือนหนีไม่ทัน ต้องเข้าใจว่าเหมือนน้ำป่า แต่น้ำป่าไม่ได้อยู่ตามคลอง ประตูเหล็กยังพังครึ่งได้ ยกซุงทั้งซุงลอยเป็นต้น ออกมาเลย พังทั้งบ้าน มีบ้านหนึ่งที่ไปเจอ หายไปทั้งบ้านเลย เหลือแต่หัวเตาแก๊ส เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำหมู่บ้าน แล้วมีซุงใหญ่ๆ ลอยมาจากไหนไม่รู้ มันลอยมาได้ทุกวันนี้ เขายังนั่งอยู่ข้างทางเลยนะ มีเคสที่รู้สึกว่ากลั้นน้ำตาไม่ไหว มีหลายเคสค่ะ ต้องเข้าใจว่าความเสียหายต่างกัน บางเคสเขากู้เงินมาเป็นเงินใกล้เกษียณ เอามาปลูกข้าวทำสวนของเขา ผลไม้ปรากฏว่าแป๊บเดียวไม่ถึงคืน เงินทุกอย่างจมไปใต้น้ำหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย พี่ไปถึงพื้นที่ บ้านเขาก็ติดเหมือนเกาะกลางน้ำ เขามานั่งกอดร้องไห้ เรายังถือถุงยังชีพอยู่เลย เขากอดแล้วร้องไห้ บอกว่าพี่ไม่เหลืออะไรแล้ว หรือบางบ้านคุณยายที่สุโขทัย น้ำเซาะจนใต้พื้นหายไปเลย บ้านเอ่ยครัวเอ่ยของใครไม่เหลือ เขาบอกว่าเหลืออย่างเดียวคือชีวิต เขาคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจากนี้จะทำยังไง อย่างคุณตาคนหนึ่ง เพิ่งไปผ่าตัดท้องที่โรงพยาบาลออกมาปุ๊บบ้านหายไปทั้งหลัง บ้านอยู่ใต้น้ำ แกก็นั่งมองน้ำมองบ้าน มีบางเคสที่ไปเจอกำลังจะคิดสั้น ใช่ เขาบอกไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะคุยกับสามียังไง เงินหายไปหมดแล้ว ร้องไห้ เราก็เลยให้เงิน สองถึงสาม หมื่นเบื้องต้น ให้แกไปใช้ชีวิตก่อน เราคงไปช่วยแก้ระบบทั้งหนี้ก็คงไม่ไหว ให้แกได้ช่วยเหลือตัวเองก่อนตรงนั้น ให้แกได้กินข้าวได้อะไรก่อน ควักเงินสดให้เลย ต้องอย่างนั้นค่ะ จริงๆ หลายเคส หลายล้านแล้วค่ะ พี่ลงพื้นที่ตั้งแต่แม่ต๋ำ ไล่มาเชียงราย มาสุโขทัย มาอยุธยา ขึ้นไปแม่สายต่อ แล้วแม่สายให้เงินหนักมาก มาหนองคาย แล้วมาที่จังหวัดเลย มีแพร่ น่าน ขึ้นไปแม่สายอีกรอบ น้ำท่วมอีกรอบ แล้วลงมาเชียงใหม่ ยังไม่ได้กลับบ้านกันเลยทีมงาน ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงด้วย ปางช้างที่เชียงใหม่แม่แตง อันนั้นเป็นที่เขาโทรศัพท์มา เขารู้ว่าทีมพี่บุ๋มมีทีม การข้ามแม่น้ำจะใช้เรือทั่วไปไม่ได้ ไม่เป็นเจ็ตสกีก็ต้องเป็นเรือที่มีเครื่องที่ใหญ่มากพอ เราเลยต้องประสานงาน วันนั้นค่อนข้างฉุกเฉินพอสมควร หกโมงเช้า โทรมา แปดโมงเราก็ถึงพื้นที่ การจะนำช้างออกมาได้ ต้องเอาควานช้างเข้าไป ไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้ ต้องให้ควานช้างพาน้องออกมา ช่วยได้เยอะไหม ปางนี้รู้สึกเสียชีวิตสองเชือก ส่วนสัตว์อื่นก็ช่วยได้เยอะอยู่ แต่มีสูญหายด้วย มีทีมของผู้ใหญ่ เอาโดรนลงไปตามหาน้องกัน หมากี่ตัวไม่รู้เยอะมาก แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ประสบภัย เราช่วยจากบ้านออกมา เราถามว่าเขาว่าหมากัดไหม เจ้าของบอกไม่กัด ไม่กัด เจ้าของค่ะ หัวเราะ เขาชวนทีมกู้ภัยเล่น เขาไม่รู้ว่ากำลังประสบชะตากรรมอยู่ เรือที่ขนสัตว์เป็นเรือที่เพิ่งซื้อเลย เพราะเรือลำเก่าเราแตก เป็นเรือที่ได้จากเงินของชมพู่อารยาค่ะ ทันทีเลยค่ะ ช่วยโรงเรียนอีกหลายแห่ง โรงเรียน เจ็ดสิบหก แห่งค่ะ ซึ่งโรงเรียนเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เราดูไว้ เพราะยังไงเด็กก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือ เจ็ดสิบหก แห่ง รวมเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน หนองคาย ที่ได้รับความเสียหาย เราก็แล้วแต่ว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหน จำนวนเงินไม่ต้องพูดถึง ล็อตแรกต้องจ่ายค่าล้างทำความสะอาดโรงเรียนก่อน ล็อตที่สองคือเคลียร์พื้นที่หายไปบ้าง ล็อตที่สามถึงเป็นอุปกรณ์ต้องจ่ายเป็นล็อตๆแบบนี้ค่ะ องค์กรทำดีมีคนบริจาคทั้งนอกและในวงการช่วยเหลือเยอะมาก รู้สึกยังไง ที่ผ่านมาจะเห็นว่าลุยของเรามานานมากแล้ว ก่อนแม่สายเราลุยตั้งแต่แม่ต๋ำเป็นเงินส่วนตัวหมดเลยนะ จนกระทั่งมีคนหนึ่งมาเบิกฤกษ์ให้คือ เป็กกี้ศรีธัญญาบริจาคเข้ามา ห้าหมื่น เขาเป็นคนเบิกฤกษ์ไม่รู้ตัว แต่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าใครจะให้ แต่เวลาใครให้เราอยากประกาศ เราดีใจมากที่มีคนช่วย support เรามา เพราะที่ผ่านมาเป็นเงินส่วนตัวล้วนๆ เลือดไหลซิบๆเลย เป็นดาราคนแรกที่มา เราก็โพสต์เลยว่าเป็นคนแรกที่ให้เงินบริจาคมา จากนั้นไม่รู้ยังไงดารามาแบบมืดฟ้ามัวดินไม่พอ ด้อมต่างๆ นักร้องนักแสดงในไทยและด้อมจากต่างประเทศ ดาราจีนก็มา แล้วเขาน่ารักมาก เหมือนแข่งกันทำบุญ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินบริจาคเข้ามาเยอะมาก จนทำให้เราฮึกเหิม เราเกิดโปรเจกต์โรงเรียนที่ผ่านมา เพราะรู้สึกว่าเรามีเงินมากพอที่จะช่วยโรงเรียนได้แล้ว ตอนแรกแค่ ห้าสิบ พอเงินเข้าปุ๊บเราก็ฮึกเหิม อีกอย่างจังหวัดที่น้ำท่วมมีมากขึ้น มีเชียงใหม่ลำพูน มีโรงเรียนเสียหายเพิ่ม มันก็ต้องให้ ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบ กว่าโรงเรียน วงการพระสงฆ์ก็ช่วยบริจาคมา ดารามาเยอะมาก ล่าสุดสดสดร้อนร้อนเบลล่ารานี หนึ่งล้านบาทค่ะ มีดาราบางคนบริจาคบอกว่าไม่ต้องโพสต์มีชมพู่อารยา ยอดแรก หนึ่งล้านบาท ชมพู่เขามีการคุยกับพี่คนหนึ่งที่รู้จักกัน ว่าหนูต้องจ่ายเท่าไหร่ ที่พี่บุ๋มจะได้ไม่ต้องลงน้ำ หัวเราะจริงๆ วัตถุประสงค์หลักเขาคือแค่นั้น คือเอาเงินปาใส่ฉันเท่าไหร่ คุณปนัดดาจะได้ไม่ลงน้ำ ตอนนั้นเรือแตกไง ชมพู่บอกมายังไงฉันก็ยอมหัวเราะ องค์กรทำดียังรับบริจาคไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าน้ำยังท่วมอยู่ เพราะเราได้รับข้อความเยอะมาก แม่บุ๋มมาเชียงใหม่หน่อย ทั้งที่ตอนนั้นเราอยู่เชียงราย บุ๋มต้องตีรถทันที คืนนั้นมาอยู่เชียงใหม่แล้ว set up กันทั้งคืน รับเรื่องว่าอพยพกันตรงไหน ทำงานยังไง ติดต่อหลวงพ่อตอนสามทุ่ม ขอเปิดวัดหน่อยค่ะ หัวเราะ ชมพู่อารยาเขาบริจาคบอกไม่ต้องประกาศชื่อ พอประกาศแล้วได้คุยกันไหม มีแซวเขารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเราก็ต้องประกาศเพราะเราเป็นคนชัดเจน ใครให้เท่าไหร่ยังไง เราอยากให้แฟนคลับเขาได้ดีใจกับเขา มีคนแซะเขาเหมือนกันว่ามัวแต่แต่งตัวสวย เราก็เลยเขียนประมาณนั้น แซวชมพู่ว่าเขาไม่ประสงค์ออกนามนะชมพู่โดนหยอกหยอก แต่มีคนบริจาคแล้ว โดนกระแสดราม่าจริงๆ คือแก้มบุ๋ม เขาบริจาคหลายที่ค่ะ เขาไม่ได้ให้ที่ดิฉันที่เดียว เขาเน้นกระจาย เขาไปทั้งคนและสัตว์ของพี่หลายรอบแล้ว ไปจังหวัดนี้ก็สองหมื่น จังหวัดนั้นก็สองหมื่น เขา support ตามยอดเล็กๆ แต่คนอาจคาดหวังว่าสามีเขารวยมั้งเห็นเขาขายของได้เยอะมั้ง น่าจะบริจาคหลักแสนหลักล้าน แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลย จริงๆแก้มบุ๋มให้เยอะมากๆ ให้หลายครั้งแล้วด้วย มีแฟนคลับตีกันเองในเพจแม่ กรณีกามินที่บริจาค ฉันก็งงๆ เอาจริงๆ ไม่ได้ตามดราม่าเลย ขอโทษจริงๆ ชีวิตไม่ได้ยุ่งกับดราม่าเลย แม้แต่ดราม่าตัวเองก็ไม่ได้ยุ่ง เพราะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญของชีวิตแล้ว เรื่องดราม่าไม่ได้สำคัญเท่ากับน้ำตาของประชาชนที่อยู่กลางน้ำท่วมและโคลน อยู่ตรงนั้นเรากำลังดูอยู่ว่าเขาจะหายใจต่อยังไง จะมีข้าวกินไหม ตรงนั้นคือสิ่งสำคัญกว่า ในโซเชียลพอใครตีกันกับใคร ก็เลยไม่รู้เรื่องเลย เราเขียนปรามเพื่อให้เห็นว่าคนเรามันต้องแยก ส่วนตัวคือส่วนตัว แต่บุญคือบุญ ใครตั้งใจทำดีเราต้องชื่นชม แค่นั้นจบมีหน่วยงานตรวจสอบในโซเชียลบอกว่ายอดบริจาคที่คนบริจาคเข้ามาที่องค์กรทำดีถึงร้อยล้านแล้วจริงไหม สาธุยกมือไหว้ ถ้าถึงจะดีมากเพราะจะช่วยได้เยอะ ล่าสุดโดนในกลุ่ม Real Miss Thailand หรืออะไรที่เอาไปด่าไปแซวกันเองในกลุ่มแม่สุมิตรแกรนมั้งเขียนว่าเห็นเงินบริจาคเอาไปทำโรงครัว เงินไปไหนเราก็แบบอยากให้เข้ามาดูไม่ต้องพูดเลยนะ ไม่อยากชี้แจงเยอะ แต่ช่วยมาลงพื้นที่กับบุ๋มสักวัน แล้วจะเห็นว่าเงินออกไปไหน คุณอาจให้เงินบริจาคบุ๋มเพิ่มเติมก็ได้อย่างแค่โปรเจกต์เชียงรายหมดไป ยี่สิบสาม ล้าน ค่าอะไรรถแมคโครที่บุ๋มเอาลงพื้นที่ร้อยกว่าคัน ตอนนี้หมดไปแล้ว สามสิบ คันที่หมดสัญญากัน แต่อีก เจ็ดสิบสี่ คันยังอยู่ในพื้นที่ ค่าน้ำมันเกิดมาก็เพิ่งรู้ว่าน้ำมันแพงมาก น้ำมันในแต่ละคัน แต่ละวันที่วิ่ง แล้วมีค่ายางแตกเพราะเราลุยโคลน มีทั้งเศษตะปูเศษแก้ว เศษไม้ที่มันมาพังกันเป็นคันๆ ล่าสุดเราเติมน้ำมันมาเครื่องพังเพราะมีน้ำอยู่ข้างใน ห้าคันที่พัง ดิฉันก็ต้องซ่อมกี่แสนล่ะ แล้วไหนจะเรือที่เราต้องใช้โรงครัวแต่ละวัน เรามี สิบเจ็ด โรงครัว วันหนึ่งข้าวกล่อง คูณคูณไป แล้วค่าแก๊สไม่ต้องจ่ายเหรอ ครัวเหมืองแดงใต้วันหนึ่งแก๊ส สิบ ถัง วันต่อวันเราทำตั้งแต่วันแรกของแม่สายจนถึงวันนี้เดือนกว่าทำไมไม่ถามล่ะ ว่าดิฉันจ่ายไปเท่าไหร่ อีกหนึ่งดราม่าที่บอกว่าเงินไม่ถึงผู้ประสบภัยฮุบเงินบริจาคไม่ถึงตรงไหน แจกสดเลยนะ บางบ้าน ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น แจกทุกบ้าน เงินเป็นล้านออกไปหมดแล้ว คุณจะให้เขากินแต่ข้าวสารอาหารแห้งอย่างเดียวไม่ได้ เราให้เงินสดด้วย เขาต้องซื้อน้ำมัน กะปิน้ำปลาอาหารเหลวของเขา แล้วแต่บ้าน อีกจุดที่เสียเงินเยอะคือฝายกั้นน้ำ พนังกั้นน้ำที่เราลงในพื้นที่อยู่ที่ปางห้า ถนนติดชายแดน ข้างหลังคือเมียนมา ตรงนั้นช่วยคนได้ หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือน คืนนั้นเลย ที่เราตัดสินใจจ่ายเงินแล้วบอกว่าถ้าช่วยประชาชนได้เราเอา ยอดเงินคุณคิดเอาเอง การทำบิ๊กแบ็กยาว เอาเสา ห้า เมตร ลงถี่ขนาดนั้น ทั้งหมด สาม จุดนะ คิดว่าเงินเท่าไหร่ แล้วเขามายืนร้องไห้ ใครก็ตามที่กัดดิฉันอยากให้ลองลงพื้นที่ ดิฉันให้รถคุณฟรีเลย เอาไปฟังเสียงขอบคุณจากประชาชนดีกว่า ไม่ต้องมาฟังจากบุ๋มพูดตรงๆ สรรพากรไม่ปล่อยดิฉันหรอกคุณ หัวเราะ เราเป็นมูลนิธิที่จดทะเบียนเรียบร้อยชัดเจน เงินเข้ามูลนิธิเป็นผลจากการมู หัวเราะ ที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นว่าบุ๋มควักเองตลอด ตั้งแต่สองปีที่แล้ว เงินวิ่งศพวิ่งอะไร เงินบริจาคมาจากหลายแบบ ทุกวันนี้เรายังวิ่งช่วยผู้ป่วยวาระสุดท้าย บางคนรักษาตัวไม่ได้แล้ว เรามีขับรถส่งเขาถึงบ้าน สองหมื่น หมื่น แต่ละเคสที่ออกประมาณนี้ตลอด เราเลยรู้สึกว่าเงินที่เข้ามามันไม่เพียงพอ จนเราไปวัดตระกูลบางบอน อยุธยา ทีมงานบอกว่าพ่อแก่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก เราก็ไปบ่นให้ท่านฟัง บอกว่าพ่อแก่ขาที่ผ่านมาหนูควักเนื้อเลือดหนูออกเต็มๆเลยค่ะ หนูต้องไถหัวหลายรอบ แล้วหนูอยากให้มีเงินบริจาคเข้ามาเป็นหลักล้านบ้าง ไม่ใช่ร้อยสองร้อย หนูอยากเหมือนมูลนิธิอื่นที่มีหลักล้านเข้ามาอยากมีฟิลนั้นบ้าง พูดแล้วจะร้องไห้ เราอยากมีคนสนับสนุนเราบ้าง เราบ่นให้ท่านฟัง บางทีเงินออกทีละแสนสองแสนกว่า มันออกตูมเลย พ่อแก่ขาช่วยหนูหน่อย ช่วยหลักล้านหน่อย หนูจะเอาประทัดพันดอกไปให้ แก้บนหรือยัง ยังเลย เดี๋ยวเสร็จภารกิจจะไปแก้บน ไม่รู้แหละ พอเงินเข้ามาเราดีใจมาก แต่เราลืม ขอพ่อแก่เต็มๆไป ขอออกทีวีเลย ให้เงินอยู่นานๆหน่อย หัวเราะ เข้ามาปุ๊บออกปั๊บเลย หัวเราะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ